สวัสดีค่ะวันนี้งานบริการและสวัสดิการนักศึกษากองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีมีข่าวสารสุขภาพมาฝากกันคือโรคที่มากับเทศกาลวันสงกรานต์ ที่กำลังจะเริ่มขึ้นในอีกไม่กี่วันซึ่งหลายๆคนกำลังตั้งใจรอและเตรียมความพร้อมแต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนต้องระวังด้วยในขณะเล่นน้ำสงกรานต์ คือเชื้อโรคต่างๆที่แฝงมากับช่วงเวลาแห่งความสนุกของคุณอย่างเช่น5โรคระบาดหนักท่ามกลางแสงแดดและน้ำที่ใช้เล่นสงกรานต์โดย แพทย์หญิงกรุณาอธิกิจ อายุรแพทย์โรงพยาบาลปิยเวชได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับ5โรคดังนี้ 1. โรคอาหารเป็นพิษ โรคท้องร่วงโรคอหิวาตกโรคโรคไวรัสตับอักเสบเอเนื่องจากในช่วงเทศกาลสงกรานต์เป็นช่วงที่อากาศร้อนและแห้งเหมาะกับการเจริญเติบโตของเชื้อโรคโดยเฉพาะแบคทีเรียส่งผลให้อาหารอาจบูดเสียได้ง่ายรวมถึงการทานอาหารหรือน้ำที่ ไม่สะอาดปนเปื้อนเชื้อโรคอาจทำให้เกิดโรคดังกล่าวได้ส่วนใหญ่ผู้ป่วยจะมีอาการถ่ายเหลวปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนแต่หากมีภาวะขาดน้ำรุนแรงจะทำให้เกิดภาวะช็อกหมดสติและเสียชีวิตได้ 2. โรคไข้หวัดและปอดอักเสบเนื่องจากการเล่นน้ำสงกรานต์ทำให้ร่างกายเปียกชื้นและมีการเล่นติดต่อกันตั้งแต่เช้าถึงเย็นจึงต้องระมัดระวังในผู้ป่วยที่มีภูมิต้านทานโรคต่ำและในกลุ่มเด็กหากรู้สึกมีไข้หรือไม่สบายควรงดเล่นน้ำทันทีเพราะจะทำให้อาการยิ่งรุนแรงมากขึ้น 3. โรคตาแดงเมื่อเราเล่นน้ำที่ไม่สะอาดที่มีเชื้อโรคปะปนเช่นน้ำในคลองน้ำบาดาลหากน้ำกระเด็นเข้าตาและมือเราที่ไม่สะอาดอาจไปขยี้ตาก็จะทำให้เกิดการติดเชื้อและอักเสบบวมแดงขึ้นมาได้ ถ้ามีอาการเคืองตาตาแดงน้ำตาไหลปวดตาให้รีบปรึกษาแพทย์ทันที 4. โรคผิวหนังได้แก่กลากเกลื้อนผดร้อนเกิดขึ้นได้ในหน้าร้อนจากการไม่รักษาความสะอาดของผิวหนังและติดเชื้อแบคทีเรีย โดยเฉพาะช่วงเทศกาลสงกรานต์หากเล่นน้ำที่ไม่สะอาดก็จะเกิดโรคได้ง่ายมากหากมีอาการตุ่มใสตุ่มแดงตุ่มหนองผื่นวงแดงผื่นจุดสีขาวคันตามจุดอับชื้นหากมีผื่นที่น่าสงสัยให้รีบปรึกษาแพทย์ทันที 5. โรคลมแดดหรือฮีทสโตรกคนมักมองข้ามและคิดว่าอาจจะไม่ร้ายแรงมากแต่แท้จริงแล้วอาจทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตได้เลย โดยโรคนี้คือการเป็นลมจากอากาศร้อน ทำให้ความร้อนในร่างกายสูงกว่า 40 องศาเซลเซียสยิ่งในช่วงเทศกาลสงกรานต์เป็นช่วงที่อากาศค่อนข้างร้อนจัดทำให้ร่างกายสูญเสียน้ำมากร่างกายอาจปรับตัวไม่ทันระดับความเข้มข้นของเลือดและเกลือแร่ในร่างกายอาจเข้มข้นเกินไป โดยมีอาการเบื้องต้นได้แก่รู้สึกกระหายน้ำมากๆเบื่ออาหารคลื่นไส้อาเจียนปวดศีรษะหน้ามืดวิงเวียนศีรษะความดันโลหิตต่ำช็อกหมดสติให้รีบนำส่งโรงพยาบาลโดยด่วน หรือโทรเรียก 1669 เมื่อทุกท่านทราบเช่นนี้แล้วควรใส่ใจเรื่องสุขภาพให้มากขึ้นค่ะอย่าลืมว่าหลังจากเทศกาลแห่งความสนุกสิ้นสุดลงเราต้องกลับไปทำงานกันต่อหากเจ็บป่วยขึ้นมาต้องลางานต่อยาวและเสียงานได้ ด้วยความห่วงใย จากงานบริการและสวัสดิการนักศึกษา กองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ขอให้ทุกท่านเที่ยวสงกรานต์อย่างมีความสุขและปลอดภัยสวัสดีค่ะ